ตอนที่ 12 การกลับคืนสู่ภูเขามังกรไฟ หลังจากได้รับคำใบ้สำคัญจากซางเทียนหยุนซือหลงและหลานอิงอวีตัดสินใจเดินทางกลับไปยังภูเขามังกรไฟบ้านเกิดที่หยุนซือหลงจำได้เพียงเลือนรางสถานที่แห่งนี้เคยรุ่งเรืองด้วยพลังของไฟอัคคีที่เปล่งประกาย แต่บัดนี้กลับกลายเป็นพื้นที่รกร้างเต็มไปด้วยซากปรักหักพัง การเดินทางที่เต็มไปด้วยอุปสรรค ทางไปภูเขามังกรไฟนั้นเต็มไปด้วยอุปสรรคมากมายตั้งแต่ทางเดินที่พังทลายจนถึงสัตว์อสูรที่ดุร้ายซึ่งเคยอาศัยอยู่ในภูเขานั้น ข้ารู้สึกเหมือนพลังบางอย่างกำลังปิดกั้นเราไม่ให้กลับไปที่นั่นหลานอิงอวีกล่าวขณะที่พวกเขาต้องฝ่าหมอกหนาทึบ แต่ถ้ากุญแจอยู่ในตัวข้าจริงข้าจะต้องหาคำตอบจากภูเขานี้หยุนซือหลงตอบด้วยน้ำเสียงหนักแน่น เงามืดในความทรงจำ เมื่อมาถึงเชิงเขาหยุนซือหลงเริ่มได้ยินเสียงกระซิบในหัวเป็นเสียงที่คุ้นเคยแต่ไม่สามารถจดจำได้ว่าเป็นของใคร เจ้าคือความหวังสุดท้ายอย่าทำให้พวกเขาผิดหวัง เสียงนั้นทำให้เขาปวดหัวอย่างรุนแรงหลานอิงอวีต้องเข้ามาพยุงเขาไว้ หลง เจ้าไหวไหม ข้าไม่เป็นไรเราไปต่อเถอะ การพบกับประตูอัคคี เมื่อพวกเขามาถึงทางเข้าหลักของภูเขาพวกเขาพบประตูอัคคีสูงใหญ่ที่เต็มไปด้วยอัครลึกลับประตูนี้เคยเป็นสัญลักษณ์ของการป้องกันผู้บุกรุกแต่ตอนนี้มันปิดตายและไม่มีทางเปิด ดูเหมือนเราต้องแก้ปริศนานี้หลานอิงอวีกล่าวขณะที่เธอพยายามอ่านอักขระบนประตู หยุนซือหลงสัมผัสประตูและทันใดนั้นมันก็เรืองแสงด้วยเปลวไฟสีแดง ข้ารู้สึกเหมือนพลังของข้าสอดคล้องกับที่นี่ การปลดล็อกด้วยพลังอัคคีแดง หยุนซือหลงรวบรวมพลังทั้งหมดของเขาและถ่ายทอดเข้าไปในประตูเปลวไฟสีแดงลุกโชนขึ้นและประตูเริ่มเปิดออกช้าๆเผยให้เห็นทางเดินที่นำไปยังใจกลางภูเขา แต่ทันใดนั้นพวกเขาถูกโจมตีโดยเงามังกรอัคคีสิ่งมีชีวิตที่เกิดจากพลังไฟในอดีต การต่อสู้กับเงามังกรอัคคี เงามังกรอัคคีพุ่งเข้าหาหยุนซือหลงอย่างดุร้ายหลานอิงอวีใช้พลังน้ำแข็งสร้างกำแพงเพื่อป้องกันพวกเขา เจ้าต้องควบคุมมัน มันเกิดจากพลังของเจ้าเองหลานอิงอวีตะโกน หยุนซือหลงหลับตาและพยายามใช้จิตสื่อสารกับเงามังกรนั้น ข้าไม่ใช่ศัตรูข้าคือทายาทของที่นี่ เงามังกรหยุดชั่วขณะก่อนจะพุ่งเข้าหาเขาอีกครั้ง การปลุกพลังที่แท้จริง ในช่วงวิกฤตหยุนซือหลงนึกถึงคำพูดของพ่อในภาพลวงตาในทะเลสาบเงาจันทร์ไฟไม่ได้มีไว้ทำลายล้างแต่มีไว้เพื่อปกป้อง เขาปล่อยพลังอัคคีแดงในรูปแบบใหม่เปลวไฟของเขากลายเป็นวงแหวนปกคลุมร่างกายทำให้เงามังกรหยุดนิ่งและสงบลง การพบความลับในห้องลับ หลังเอาชนะเงามังกรได้ประตูอีกบานเปิดออกเผยให้เห็นห้องลับที่เต็มไปด้วยจารึกและสิ่งของที่เกี่ยวข้องกับตระกูลของหยุนซือหลง บนแท่นหินกลางห้องมีคัมภีร์เก่าแก่เล่มหนึ่งที่เขียนไว้ว่า กุญแจแห่งไฟอัคคีไม่ได้อยู่ในสิ่งที่จับต้องได้ แต่มันอยู่ในสายเลือดของเจ้าจงปลดปล่อยพลังนี้เพื่อปกป้องโลกจากหายนะ คำสัญญาใหม่ หยุนซือหลงยืนมองคัมภีร์ด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่น ข้าจะไม่ให้ความหวังของตระกูลข้าสูญเปล่าและข้าจะปกป้องโลกจากซางเทียนให้ได้ หลานอิงอวียิ้มให้เขาเจ้าจะไม่ต้องเผชิญหน้ากับสิ่งนี้เพียงลำพังข้าจะอยู่เคียงข้างเจ้าเสมอ